เลสเตอร์ซิตี้ครับค่ำคืนนี้เป็นเกมสุดท้ายครับจะปิดจ็อบ เก็บชัยชนะและฉลองถ้วยแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแบบสวยๆในบ้านของตัวเองได้หรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องครับและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับวันนี้เจอกับผมเดอะนัทเทพบอลแบบนี้ครับแน่นอนว่าจะต้องมีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับรวมไปถึงทัศนฟุตบอลที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้กับ3ตัวที่น่าเลือกมองมาฝากพี่ทุกท่านเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับเกมฟุตบอลที่น่าสนใจประจำค่ำคืนวันนี้ครับก็ต้องขออนุญาตครับแวะแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวอยู่ในหมู่บ้านของนัททุกคนทุกท่านเลยครับเมื่อวานนี้ก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปอีกแล้วก็เรียกได้ว่าตื่นเช้ามารับซับกันไปอีกแล้วครับสำหรับใครที่เป็นสายบอลสดบอลสูงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในครอบครัวก็กินกันไปแบบเต็มอิ่มเต็มคำเลยและที่สำคัญครับตัวเน้นตัวการันตีรวมไปถึงชุดโครงการชุดอัลบั้มครับที่นัดและพี่ๆทีมงานรวมไปถึงครับพี่ๆกูรูบอลชั้นนำแนวหน้าของเมืองไทยจัดวางไว้ให้คัดสรรไว้ให้ในครอบครัวเนี่ยก็เรียกได้ว่ากินกันไปแบบจุกๆเลยครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาครอบครัวร่วมลุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็ฝากด้วยครับกับครอบครัวของนัทครับรับรองว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับทางเข้าครอบครัวทางเข้าหมู่บ้านก็ง่ายนิดเดียวครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์และจิ้มลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับ3ตัวที่น่าเลือกมองและเลสเตอร์ซิตี้จะปิดจ็อบเก็บชัยชนะฉลองแชมป์ ถ้วยแชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้แบบสวยๆหรือเปล่าไปชมกันเลยครับคู่แรกครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ครับในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเลยก็ว่าได้ครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ทีมอันดับที่ 19 ครับคู่นี้ก่อนลงเตะครับชัดเจนว่าเขามองว่าเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านเนี่ยเหนือกว่าแบบชัดเจนครับ1ตุงเนี่ยก็ได้เฮเล็กๆกันแล้วครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้นัดมองจากภาพรวมมองจากแรงจูงใจและมองจากกระแสภายในครับให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยตอนนี้การันตีครับการเลื่อนชั้นอัตโนมัติขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและก็สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับเป็นแชมป์และได้ ถ้วยนะครับของทางด้านแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับการที่เปิดบ้านได้เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยวันนี้ครับน่าเชื่อเหลือเกินครับว่าด้วยฟอร์มที่กำลังดีของเลสเตอร์ซิตี้ครับที่เก็บชัยชนะมาถึง4เกมติดบวกกับความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านก็สถิติน่าสนใจเสียเหลือเกินครับเก็บชัยชนะในถิ่นของตัวเองเนี่ยมาถึง4เกมติดๆแล้วเช่นกันครับส่วนทางด้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับอันดับที่19ฟอร์มค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นเสียเหลือเกินครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียง1เกมเท่านั้นและวันนี้ยังเสียเปรียบครับที่รับบทออกมาเป็นทีมเยือนด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับคู่นี้เลือกเชียร์ไม่ยากเลยครับวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ครับจะปิดจ็อบเก็บชัยชนะ ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับและฉลองแชมป์ถ้วยแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแบบสวยๆให้เลือกเชียร์เลือกมองไปที่เลสเตอร์ซิตี้แบบเต็มกำลังได้เลยครับคู่ที่2ครับที่น่าเลือกเชียร์น่าเลือกมองประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยครับไปทางด้านของเบอร์ลี่ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลเหนือกว่าเล็กน้อยครับกับกำแพงที่เปิดมาวันนี้ถ้าจบเสมอเนี่ยก็เรียกได้ว่าหูแหว่งกันไปข้างหนึ่งครับแต่หากนิวคาสเซิลชนะก็เรียกได้ว่าแฮปปี้กันไปแบบเต็มอิ่มเต็มคำเลยหากมองจากภาพรวมครับและกระแสภายในครับเจาะลึกเข้าไปดูให้แล้วครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เลือกมองไปที่นิวคาสเซิลได้เลยครับย้อนกลับไปในเรื่องของ Head to Head ครับเจอกันทีไรเนี่ยเป็นทางนิวคาสเซิลทำได้ดูดีกว่าตลอดเลยครับถึงทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเบอร์ลี่เองช่วงหลังจะมีฟอร์มที่กระเตื้องขึ้นมา5เกมหลังสุดแพ้ยากครับแต่ก็หนักไปทางเสมอ3เกมหลังสุดในบ้านของตัวเองวันนี้ได้เปรียบแน่นอนครับก็ในบ้านของตัวเอง3เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ2เกมก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีในบ้านแต่การเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลครับในฟอร์มที่กำลังดีเลยครับ5เกมหลังสุดเก็บชัย3เสมอ1แพ้ไปเพียง1เกมเท่านั้นวันนี้นิวคาสเซิลเองอาจจะมีสถิติในการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนไม่ค่อยดีแต่หากมองจากกระแสและฟอร์มในปัจจุบันครับนัดยังคงมองว่าวันนี้ครับนิวคาสเซิลจะเก็บ3คะแนนกลับบ้านได้อย่างแน่นอนให้เลือกมองไปที่นิวคาสเซิลได้เลยครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ลาลีก้าสเปนกันได้เลยครับเป็นทางด้านจ่าฝูงอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาดิซครับสำหรับคู่นี้ชัดเจนเลยครับก่อนลงเตะเขามองว่าเจ้าถิ่นอย่างมาดริดเหนือกว่าครับ1ตุงเนี่ยยังตัวชากันไปครึ่งหนึ่งครับต้อง2ตุงเท่านั้นถึงจะแฮปปี้ครับสำหรับคู่นี้หากมองจากภาพรวมและกระแสภายในแล้วครับนัดขออนุญาตแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างมาดริดได้เลยครับถึงมาดริดเองครับจะมีเกมสำคัญในวันที่ 9 รออยู่ในฟุตบอลถ้วยที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิคแต่สำหรับเกมในลีกค่ำคืนนี้ครับก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าฟอร์มของมาดริดเองเนี่ยโดดเด่นเสียจริงครับแล้ววันนี้เป็นเกมในบ้านด้วยโอ้โหในบ้านนี่แข็งแกร่งและดุดันจริงๆฟอร์มโดยรวมก็เดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องครับสวนทางครับกับทางด้านผู้มาเยือนอย่างคาดิสสุดๆเลยครับ5เกมหลังสุดนะครับชนะไปเพียง1เกมเท่านั้นเองและวันนี้รับบทออกมาเล่นเป็นทีมเยือนที่สถิติการออกรับบทเป็นทีมเยือนทีไรเนี่ยถือว่าย่ำแย่จริงกว่า10กว่าเกมนะครับในบททีมเยือนที่คาดิสเองทำได้ดีที่สุดแค่เสมอและหนักไปทางแพ้ซะส่วนใหญ่ด้วยวันนี้ครับถึงจะมีการ rotation นักเตะบ้างทางด้านของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเพื่อเก็บผู้เล่นคนสำคัญครับอาจจะเก็บไว้เจอกับบาเยิร์นมิวนิคครับในเกมฟุตบอลถ้วยแต่นัดมองว่าด้วยคุณภาพของฟุตบอลบวกกับการได้เล่นต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองวันนี้ครับหากประตูแรกมาไวครับมาดริดจะเอาชนะห่าง ด้วยสกอร์อย่างน้อย 2 เมล็ดได้อย่างแน่นอน ให้เลือกเชียร์ไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้เลยครับ และนี่คือ 3 ตัวครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้นัดด้วยแล้วกันครับ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยครับ และที่สำคัญนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย และใครที่กำลังมองหาครอบครัวร่วมรุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกัน หรืออยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่อง ตามเข้ามาเจอกันในครอบครัวได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวนัทเทพบอลขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ